สวัสดีครับวันนี้เมื่อนี้มา ดีดนมงัวครับวันนี้มากินกาแฟกาแฟกินน้ำกันครับ นี่ก็สบายปานหมาครับ มูมีแล้วสบาย เดือนหมามูมีแล้วนอนอยู่ในห้องแอร์พร้อม นี่ครับ นี่ผู้เพิ่นมารับจ็อบครับนี่เพิ่นบ่ได้อยู่ได้เช่าจักเทื่อ
แต่เพิ่นไปใส่เบิด
จักเงินไปใส่
เงินออกมาว่ามันจะได้หลาย
อืม
มีแต่เขาว่าจักมาแต่ใส่แต่ผมนี่ครับ จักหายแต่ใส่
บ่ได้บอกเขาจักเทื่อ
บ่ได้บอกเขาจักเทีย
นี่ครับ
เขาให้งานอื่นเลยเขาก็ได้แล้ว
กินน้ำกินในครับ ก่อนที่ไปได้งัวเขาคอก มื้อมื้อนี้จักบาทก็มารับจ็อบ
ประมาณ เกือบเกือบสองร้อยประมาณร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบชิคเก้นครับเตียนบ้านไทยเขากับ
อืม
พันห้า
อืม เดี๋ยว
สี่ชั่วโมงครับสี่ชั่วโมง
ไป สี่ชั่วโมงมื้อใดสี่ชั่วโมง
สี่ชั่วโมงก็แล้วแล้วเสาร์ละสี่ชั่วโมงก็พอแล้วครับ
อืม
เฮ็ดหลายกว่านั้นบ่ได้เมื่อย
ไปเบิ่งหม่องได้งัวบานครับ ได้งัวเขาคอก นั่นก็เฟื่องครับ อัดไว้งัวครับนี่ครับ เขาผสมหัวอาหารครับเฟื่องเนี่ยอยู่เนาะกินเขา งัวนี่แต่ละคอกก็ หลายครับ สามสี่ร้อยตัวแต่ละคอกอยู่นี่ครับ เนี่ยครับ งัวนมครับ มันเป็นเฟื่อง เขาบาดีมัน นี่ครับ เขามาบดผสมกับหัวอาหาร บ่ได้ไปใช้ครับบ่คืองัวควายบ้านเฮา เอาไปเลี้ยง น้ำทงน้ำทานี่กินแต่เฟี้ยงแห้งครับ งัว นี่รอดีดครับ คอกหนึ่งอะไรเขา มองดีดอะ มันก็กินหญ้ากินนู่นครับ แต่ละมื้อ ดีดสามเทื่อครับอยู่นี่ โอ้คนนี้มันมีเขาเขาหักเขาขาด นมเติบนมบักใหญ่ๆ คันบ่ดีดนี่นมแตกตายครับ เห็นไหม เบิ่งพวงนมมัน แต่นมใหญ่ๆ งัวนมบ้านเขา เวลามันกินกินแล้วก็ไปดีด มันมีเวลาพักได้ งัวบ้านเขา บ้านเฮาเป็นจั่งใดเนาะ บ้านเฮาก็เฮ็ดคือกันครับ คุณภาพที่สู้บ้านเขาบ่ได้ ของบ้านเขามีอยู่ทุกคิวบุญฟาร์มงัว บ้านเขาเฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็นธุรกิจ ส่งออก บ้านเฮาเฮ็ดพอได้เลี้ยงกินไปมื้อๆ เนี่ย เขาบริหารกันดีครับบ้านเขา ไปเบิ่งหม้องพุ่นครับหม้อง รีดบ้านครับ ไล่เข้าไปแล้ว งัวไปรอรีดครับอยู่ พุ่นครับลงรีด เดี๋ยวไปเบิ่งหม้องรีดครับบัด งัวเขา ลงรีดครับเริ่มเข้ามาแล้ว มาล้างหัวนมครับบัด เดี๋ยวเครื่องอุปกรณ์เขาทันสมัยครับ เดี๋ยวเครื่องล้าง หัวนมบ้านเขา
ครับเครื่องล้างหัวนมครับ ระวังครับระวังมันติด
ตีดมาไกลปานนั้นเลย ล้างหัวนม ทำความสะอาดครับ อุปกรณ์บ้านเขาทันสมัยครับ เครื่องทุนแรงได้ นี่ครับ มันมันดูดออกมาครับ อันนี้จนมาหัวนุ่มย่านครับ <laughs> หัวนุ่มย่านนึงเลยเลย มันสีเบิดครับ หัวข้างนี่ อ่าเรียบร้อยครับเป็นเสียบเริ่มเสียบแล้วครับหัวนม รุดเตะหัวนมมันดูดครับ คนชำนาญงานครับห้าปีแล้วครับ เสียบ ทำงานเองมั้งครับบัด เอา ตัวนี้ครับมันเบิดแล้วมันมันรุดเองหมด อันเบิดรุดเอง ตัวหนึ่งในเอกดิ
แล้วแต่
ตัวหนึ่งในเอกดิคืออีบุรูครับ
ตัวนึงก็ สูงสุดก็สามสิบกว่าลิตรแล้วครับแล้วแต่
สามสิบกว่าลิตร
เช้าแรงเที่ยง ช่วงนี้มันไม่ค่อยหลายปานใดหรอก
ตอนไหนมันได้ตอนเที่ยงหรือตอนไหน
ช่วง ช่วงช่วงเช้า
ช่วงเช้าอันนี้ก็เช้าตัวนี่
เช้า ช่วงตีสอง
ตีสอง
สองกับห้าโมง
เนี่ยมันเดี๋ยวเดี๋ยวดีเดี๋ยวเราได้ออก ชุดใหม่เข้ามาครับมัน ฉีด รีดแล้วก็ฉีดยาใส่หัวนมฆ่าเชื้อว่าซั่น จักแม่นบ่แม่นดอก รู้ของเขา เบิ่งครับมันดูด เดี๋ยว ดูดจากกันนี้ลงมานี่ครับ ไปมองกองไป เก็บหัวเก็บน้ำนมเขาคนละบาด บรรยากาศการรีดนมครับ ตอนเขามาหัวนมบักใหญ่เลย พ่วงนมเลยเดี๋ยวนี้ รีดออกแล้ว หัวนมแบบลงแล้ว บ้านเฮา เดี๋ยวเป็ดคือเขาบ่ได้หรอกเราเจ๊ง เดี๋ยวไปซื้ออุปกรณ์คือครับร้านเขาเจ๊ง บ้านเฮาเฮ็ดพอได้กินเนาะครับเนาะ นี่เนี่ย เดี๋ยวมันดูด หัวนม นมงัวบ้านเขาแต่ได้ชื่อวุฒิก็ได้ นี่อยู่ทุกคิวบุตรนะครับเนาะ นี่รีดเรียบร้อยครับ คลิปนี้กูวิ่งครับมาเบิ่งฟาร์มงัวครับขอบคุณครับ